ความยิ่งใหญ่ของเกมกีฬาจะเริ่มขึ้นที่จังหวัดตรัง กับการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบห้า ตรังเกมส์ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดตรัง จังหวัดตรังร่วมกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังขอเชิญชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบห้า ตรังเกมส์ พบกับทัพนักกีฬาทั้งระดับชาติและนานาชาติกว่า เก้าพัน คน และรายการแข่งขัน ยี่สิบ ชนิดกีฬา สปิริตและมิตรภาพ ตรังเกมส์ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดตรัง
เราภูมิใจที่ได้รับเกียรติคราวนี้ ด้วยความยินดีพร้อมสร้างสรรค์เกมการกีฬา ด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีและด้วยศรัทธา จะพัฒนาเพื่อรักการมาสู่ตรังเกมส์ ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี